ที่นี่จังหวัดลำพูน จังหวัดที่มีการเพาะปลูกลำไยกันมาอย่างยาวนาน ภายใต้สภาพภูมิประเทศและภูมิอากาศที่เหมาะสม ทำให้เราได้เห็นต้นลำไยสีเขียวๆอยู่เต็มไปหมด ถ้าได้มาเที่ยวหรือแม้แต่จะขับรถผ่านก็เหอะ ก็จะเห็นว่ามีต้นลำไยถูกปลูกไว้แทบจะทุกบ้าน จนกลายเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของจังหวัดนี้ไปละ เราจะพามาทำอเมริกาโน่ลำไยกันค่ะ ก่อนอื่นล้างทำความสะอาด แล้วใช้ปลายช้อนแกงคว้านเอาเม็ดในออก จะได้เนื้อลำไยสีขาวนวลๆ มีความกรอบ หอม รสหวานโดยธรรมชาติ ต่อไปแล้วก็ทำในส่วนของน้ำลำไยกันค่ะ ต้มน้ำกับใบเตยเพื่อเพิ่มความหอมอีกนิดนึง จากนั้นเราก็เติมน้ำตาลลงไป พอน้ำตาลละลายดี เราก็เติมเนื้อลำไยลงไปค่ะ ต้มต่อไปอีกหน่อยประมาณสักห้านาที เพราะถ้านานกว่านี้เนื้อลำไยมันจะเละ ส่วนต่อไปก็เป็นส่วนของกาแฟค่ะ ทำเอสเปรสโซ่ก่อนหนึ่งช็อต ด้วยสรรพคุณของลำไยที่ช่วยบำรุงหัวใจ บำรุงประสาท บำรุงโลหิต บำรุงกำลัง และช่วยย่อยอาหาร เมื่อนำมารวมกับกาแฟแล้ว เราก็จะได้อีกหนึ่งเมนู ที่ช่วยให้เรากระปรี้กระเปร่าในทุกๆวันนะคะ มีคนสงสัยว่ารสชาติจะเป็นยังไง ก็จะเป็นรสชาติของกาแฟที่มีกลิ่นหอมของลำไยค่ะ เพิ่มท็อปปิ้งเป็นเนื้อลำไย ใส่แบบจัดเต็มไปเลย เนื้อลำไยที่มีกลิ่นของกาแฟติดไป ก็มีความหอม อร่อยไปอีกแบบนึงนะคะ อร่อยจนต้องขอทำอีกแก้วเลยตอนนี้ เสร็จแล้วขอตัวไปกินกาแฟก่อนนะคะ บ๊ายบาย